สวัสดีครับพบกับรายการ
ดีครับ
Sleep Mode นะครับ
Power On โอ้
Power On ครับ
แต่พอดีวันนี้เรา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนกิ๊กกิ๊ก
พอดีวันนี้เราที่เรามาอยู่วันนี้เพราะว่าเราติดเกาะ
ติดเกาะครับขณะนี้เราอยู่กันที่เกาะช้างนะครับ
ครับ
เป็นเอ่อหลังจากที่รอบที่แล้วนะครับ เราได้กินฟรีที่แหลมแท่นนะครับ ตอนนี้เราได้อัปเกรดความสามารถมากินฟรีในโรงแรมห้าดาวที่เกาะช้างนะครับอ่า Power On เราก็มีสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งซึ่งรอบนี้เราคงไม่เต้นกังนำสไตล์บนเตียงให้ดูกันแล้วครับ
เป็นซัมซุง
นั่นแหละ ก็
เออ
รอบที่แล้วเรากังนำสไตล์ไงแล้ว
โอ้ย
เรตติ้งถล่มทลาย ไม่มีใครมาละไม่มีใครมาไล่มาเป็นเลย
มีแต่ใครมีคนก็ dislike
เออ
เออ นะครับ ก็เป็น Samsung Galaxy นะ
S
เป็น Galaxy S S อีกแล้ว
Duos
แต่เป็น Duos นะฮะ Duos คืออะไร
S Duos สองซิม
สองซิม แต่ Galaxy S เขามาขายรุ่นเล็กด้วยเหรอ
อืมน่าถึงบอกใส่ยิบมากเลย
เอ อ อ่าเปิดมาปึ้งอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม
โอเคครับ เออ
หน้าตาคือ Galaxy S สาม เลย
Yeah, so, um, wait a second. Yeah, so, um, wait a second.
คือผมว่าหน้าตาภายในมันเหมือน เอส สาม มากเลยคือแบบเวลาใช้งาน
ใช่อ่ามารอบนี้มาเหมือน เอสสาม
ต่างๆเนี่ย เมนูต่างๆใช้งานเอามาเร็วเกิน เมนูต่างๆใช้งานเหมือนกันเลย
เป็นทีมเดียวกับ เอส สาม
อืมเป็น ไอ ซี เอส เหมือนกัน
อืมเอาเป็น ไอ ซี เอส ด้วย
อ่าครับ ก็ธีมเดียวกันเลย ก็คือรูปแบบใช้งานก็เหมือนกัน แต่เรื่องฟังก์ชันต่างๆ พวกเทพๆล้ำๆที่เขาโฆษณากันนะนั้น
ย่อมย่อมย่อมลงย่อมลง
ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งไปนะครับ
โอเค ก็ตัวเครื่องก็นะครับหน้าตาก็จะลุก ลุกของต่างๆอ่ะจะเหมือนเอสสามอืมที่ย่อส่วนลงมา
ย่อส่วนมาอ่า นะครับ ก็คือตัวสเปคก็เป็นยังไง ตอนนี้มีกล้อง ห้าล้านพิกเซลใช่ไหม
เป็น อ่า
พร้อม แอล อี ดี Flash เนาะ
อ่าเป็น Cortex เอ ห้า ซี พี ยู
อ๋อ ซี พี ยู Cortex เอ ห้า
อ่า
เป็นกี่กิกะเฮิรตซ์หรือยังไง
เอ๊ะหนึ่งไง
ฮะ อะไรนะ หนึ่งกิกะเฮิรตซ์หนึ่งกิกะเฮิรตซ์เหรอ
ถึงจีเท่าไงอืม
อ๋อ แล้วไม่ใช่ dual core ด้วย เป็น single core หนึ่งกิกะเฮิรตซ์
อืม
อ๋อ แล้วหน้าจอขนาดเท่าไหร่สี่นิ้ว
สี่แปดศูนย์คูณแปดร้อย
ตอนนั้นความละเอียดใช่ไหม
อืม
อ่า นี่ความละเอียด เอ้ย หน้าจอทั้งหมด สี่นิ้ว
สี่นิ้ว
อ่า สี่นิ้วก็จับขนาดมือดีไหม
ขนาดมือดี
ขนาดมือพอสมควร
จอเป็น ที เอฟที
อ๋อจอเป็น ที เอฟ ที ด้วยนะครับผม
นั่นแหละ
อ่า จุดนี้คือตัวเครื่องรองรับสองซิมใช่ไหม
ใช่แล้วความพิเศษของมันของเรื่องสองซิมนี่คืออ่ามันเป็นสมาร์ทโฟนไม่สิต้องบอกว่าสองซิมเครื่องแรกในโลกเลยมั้งที่
แล้ว อ่า
สามจี ได้ทั้งสองซิม
สามจี ทั้งคู่เลย
แต่รองรับ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง นะ
อ๋อ นี่คือรองรับ สามจี แค่คลื่น เก้าร้อย กับ สองพันหนึ่ง
เออ
ก็คือบ้านเราก็คือใช้ได้แค่กับ เอ เอส กับที
กับที
โอที
โอ ทีอ่ะสมมุติ
สามจีอ่า
ซิมหลักเป็น เอ เอส ซิมรองเป็น ที โอ ที ความพิเศษมันคือมันใช้
อืม
Data ได้ทั้งสองซิม
อ๋อ
ฉะนั้นสมมุติ ผมใช้ เอ เอส อยู่เป็นซิมหลัก
อ่า
แล้วผมเกิดไปที่นี่อ้าว ที โอ ที แรงผมสลับไปซิมที่สองใช้ ที โอ ที ได้ซึ่ง
อยากจะใช้เวลาไหนก็ปรับเปลี่ยนได้เลยในเครื่อง
ใช่ซึ่งซึ่งความพิเศษตรงเนี้ยในมือถือสองซิมอื่นๆเนี่ย ซิมหลักเป็น สามจี Data ได้แต่ซิมรองจะถูกตอนความสามารถแค่โทรอย่างเดียว
อ๋อปกติซิมรองเขาจะใช้แค่ สองจี คือตัวเข้าตัวออกไม่ก็อย่างมากก็คือเล่นเอจโอ้โห
โทรอย่างเดียว คือตอน standby ติดเนี่ยจะขึ้นเลยว่า สามจี จับอยู่ทั้งคู่
อืม โอ้โหแล้วในนั้นเรื่องอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเออแล้วถ้าเป็นเรื่องโทรล่ะแบบ
พิเศษนะ อืม
standby dual
อ่า standby ทั้งคู่เป็นมาตรฐาน
ใช่ไหม อ๋อ นั่นนั้นเรื่องของอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอ่าอันนี้เรื่องของการโทรมันมันเป็นสองซิมแล้วเวลาโทรเข้าเนี่ยเป็นยังไงดู
อืม
standby ทั้งคู่ไหม
อืมก็เป็น dual หมายถึงว่า dual stand
ที่จริงมันมันใช้คำว่า dual standby ก็ได้แต่ว่า
อ่าใช้คำว่า dual standby
แต่ว่าหมายถึงคนโทรมาซิมหนึ่งพวกอีกซิมหนึ่งใช้อยู่อีกซิมหนึ่งก็ถูกตัดการเชื่อมต่อไป
ใช่
ก็คือว่ามัน standby คู่ก็จริงแต่ว่าเวลาใช้อยู่อันนึงอีกอันนึงก็ถูกตัดไป
อ่า
อ่าก็คือแบบว่ามันมันไม่ได้แบบว่าเอ้ย ใช้อันนี้เสร็จอีกอันนึงก็ยัง standby อยู่นะอะไรเงี้ย
แบบ แบบทั่วไปของสองซิมนั่นแหละอืม
ไม่เหมือนพวกแบรนด์แบบว่า iMobile หรือว่า
อ่าแบรนด์จีนแบรนด์จีนแบรนด์ local ทั้งหลาย
แหม iMobile ก็ไม่ใช่จีนนะน้อง
อ่าอารมณ์แบรนด์ local อ่ะอ่ะ
อ่าอ่านะ นอกจากเรื่องของสองซิมสเปคกลางๆชอบวัสดุใช่ไหม
ผมชอบวัสดุนะ เออ
วัสดุผม
คือ คืออย่างคืออย่างแรก
อ่า
ไอ้ ไอ้เครื่องเนี่ยโอเค
อืม
หน้าตาเหมือนสาม
อ่า
ไอ้พลาสติกกลางเนี่ยเป็นพลาสติกเงินด้าน
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าสักวันหนึ่งมันก็คงอาจจะลอกได้
อืม
อ่าแต่เราไม่ว่าฝาหลังฝาหลังปกติอะซัมซุงเราก็จะเจอแบบฝาหลังพลาสติกแบบ เงาเงา
อ่าพลาสติก
บางๆ
อ่า
ใช่ไหม
อ่าอันนี้มันจะสากๆนิดๆผิวด้านใช่ไหม
แต่เนี่ย มันเป็นผิวด้าน และ หนา
อืมนั่นนะ
หนาแบบ เออใช้คำว่าซัมซุงก็ไม่ค่อยงกพลาสติกนะอันเนี้ย แบบ
อ่าแต่ผมว่าจับแล้วบางทีมันลื่นไงบางทีมันลื่นนิดๆถ้ามันไม่มีแบบว่าเหงื่อออกในมือเงี้ยโอเคแบบมือแห้งๆแบบเพิ่งล้างมือแห้งๆเนี่ย
โอเคอะ อืม อ่าจับดีจับดีชอบชอบ
มันจะลื่นนะ เออ
เป็นเป็นวัสดุที่ ถ้าไม่ทำตกอะ
อ่า
ตลอดอายุการใช้งานน่าจะทำให้เครื่องดูไม่เก่า
อืม
ถ้าไม่ทำตกนะ
โอเค ตอนนี้ก็ยังรองรับ micro เอส ดี card ด้วยใช่ไหม
เออไม่ค่อยดี
อ๋อโอเคในภาพรวมก็ถือว่าสเปคกลางๆค่ะแล้วราคาล่ะ
เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้าเปิดตัวมาแล้วใช่ไหมเก้าพันเก้า
ใช่ขายแล้วมั้งครับหลังจากวันที่เราอัดเทปนี่น่าจะวางขายไปแล้ว
อ๋อขายแล้วนะครับผมอ๋อ ตอนนี้ก็ถือว่า ราคาก็ไม่เลวนะเก้าพันเก้า
แล้วแล้วคู่แข่งมันล่ะ
คู่แข่งก็คือมีอะไร เอช ที ซี Desire V ป่ะ
ดีไซน์วีเลยสดสด
โอ้โห
เจมินายได้ไหม
Desire V ตอนนี้ยังหมื่นหมื่นเก้าร้อยอยู่ใช่ไหม
อ่าเหมือนกันว่าเอ๊ะเจมีไนน์ได้ปะ
Gemini ก็ด้วยเจ็ดอันนั้นเจ็ดพันเก้าใช่ไหม
อ่าถือว่าใกล้กันอยู่
อืมแต่ Gemini ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้แบบ standby แบบว่า
อ่าไม่ได้เรื่อง Data
เนื้อตามันได้แค่ซิมเดียว อ่าแล้วเดี๋ยวมีตัวหนึ่ง มันเป็น Oppo Find Gemini Plus ตัวใหม่
เดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะมาละเออมันเป็น
อ่าเก็บ
ซี พี ยู Dual Core ด้วยตอนนี้
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้มันมาเรา power on เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อเหรอแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่ราคาก็น่าจะประมาณนี้แหละ
อ่า อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เนี่ย อ่าต่ำมือนะอ่า
อ่ะกลับกลับมาว่าที่นี่ก่อน ฉะนั้นแล้วคู่แข่งที่ใกล้สุดก็ต้องเป็น Desire V
ใช่ตอนนี้ถ้าปัจจุบัน
โดยโดยศักโดยศักดิ์ศรีเลยนะ
อืม
อืม
ครับผมก็
แล้วดูแล้วเป็นยังไงถ้าเกิดเทียบคู่แข่งอ่ะ
ผมว่าถ้า Desire V เนี่ยต้องเป็นคนแบบว่าเชิงผู้ชายนิดนึงแบบว่าชอบวัสดุชอบดีไซน์ของ
อืม
เอช ที ซี แต่ว่าซัมซุงเนี่ยก็จะได้สไตล์แบบว่าพวกเด็กบ้างผู้หญิงหน่อย
ผู้หญิงหน่อย
อ่าแบบว่าคือมันก็ผู้ชายก็ได้แต่ว่าแต่ว่าผมผมมองว่าผู้ชายอาจจะยังถ้ามองแล้วอาจจะยังไม่ค่อยไม่แบบ
มันก็ลงตัวนะอืม
get เท่า เอช ที ซี Desire V
อืม
ผมผมมองว่างั้นนะ
อ๋อแล้วอย่างหนึ่งไอ้เจ้าสเปคเครื่องของไอ้เนี่ยแรงกว่าป่ะ
อืม เออสเปคเหรอพอๆกันพอกัน
ถ้าเทียบ ก็ ถือว่าใกล้กันใช่ไหม
เท่ากันนะ
แต่แต่ดูไอ้นี่น่าจะแรงกว่านิดหน่อยแต่เรื่องสามจี
นะครับ
ได้ทั้งคู่นี่แบบ
อืม
killing แบบฟีเจอร์แบบนั่นมาก
ครับ
เปรี้ยงดี
โอเคก็
นะ
ก็จบแล้วตัวมันอะไม่มีอะไรละ
ใช้ได้
นะครับ เราต้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
เออจะปิดจะจบแล้วเนี่ยฮะจะให้จบไหม
จบ
เออนะครับผม
ไปเถอะ
นะผมอยากนอนแล้วตอนนี้ <laughs> คือขี้เกียจแล้ว ครับโอเคครับ
โอเคครับผมงั้นก็
ขอสวัสดีลาก่อน
เรียบร้อยสำหรับ Galaxy S Duos ก็คราวหน้าจะเป็น
ครับ
Power On อะไรกันก็มาติดตามกันนะครับ
อาจจะเป็นเกาะช้างนี่ก็ได้นะครับเพราะว่า มึนอยู่
ได้ ได้ฟรีต้องใช้ใช้ location ได้คุ้ม
เอาให้คุ้มนะฮะ
ใช่
อาจจะติดเกาะอีกสองวัน
โอ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป sleep mode กันต่อแล้วครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ